โอ้โห ยังกล้าเหตุการณ์จำลองในการอบรมตุลาการเลยหากระสุนยังเหมือนเลยนะเนี่ยผมจะนำคุณไปตามมา
เดี๋ยวก่อนแกจะไปไหนไอ้น้องมือใหม่นี่แหละของจริงแหละเราต้องเรียกกำลังหนุน เฮอร์ชี่และบริสเตอร์อยู่ในตำแหน่งแล้วขอกำลังหนุนด้วยเราอยู่ที่เฮเวอรี่เฮเวนต้องการกำลังหนุนเข้ามาช่วยโดยด่วนอยู่ที่เฮเวอรี่เฮเวนถนนแอบบอตตัดกับคอสเตลโลต้องการกำลังหนุนด่วน
พระเจ้าช่วยเขาเป็นเป้านิ่งชัดๆเลยเขารู้ตัวหรือเปล่าอะ
เขารู้เขาทำอะไรอยู่นะ
ข้าคือกฎหมาย วางอาวุธ เดี๋ยวนี้ กลุ่มตึกนี้ อยู่ภายใต้ การจับกุมแล้ว นี่คือคำสั่งสุดท้าย
เฮ้ยนั่นตุลาการเดรดนี่หว่า
ถ้าแกจะกลัวใครแล้วต้องกลัวข้าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว เอางี้มะผมจะลงไปมอบตัวอาจจะทำให้มันไม่ทันระวังตัวก็ได้อะ โอ้ ไม่ดีเนาะ
ไอ้ตุลาการแน่จริงขึ้นมาจับกูสิวะ
กะแล้วมันต้องทำอย่างนี้
เดรดเข้าที่กำบังก่อนแล้ว
มันใช้กระสุนพิเศษไร้ปลอก 20 มม. จากระยะ 300 เมตร ระยะสังหารหวังผลของกระสุนนี่เท่ากับ 200 เมตร พวกคุณปลอดภัยนะ มุดอยู่นั่นทำไมกันตุลาการเฮอร์ชี่
เรารอกำลังหนุนอยู่
ก็ผมนี่ไง ไปเลย เอาง่ายๆแถวต่อเรียงเดียวระยะห่างพอควรฉันนำหน้าแกไปข้างหลัง ระเบิด
ยิงได้เจ๋งมากเลยครับผม
เดี๋ยวเจอชั้น 40 นะ
เฮ้ยเอากระสุนมาเพิ่มอีก
มีเมตตาต่อกันและกันกินอาหารรีไซเคิล
เฮ้ยพวกแกจะร่วมกับฉันไหม
เอาสิเอาสิเอาเลยเอา
ของมัน
เอาเลย
ไอ้ชิบหายแล้ว
ห้องนี้สงบเรียบร้อยดีแล้ว
ห้องต่อไปผมเอง
ไม่อย่านะไอ้คนรุ่นใหม่
แกถูกจับแล้ว ตายโหงให้แกพวกตุลาการ
พวกแกถูกจับแล้ว โยนอาวุธออกมาไม่งั้นเตรียมรับการตัดสินเดี๋ยวนี้
ตัดสินเหรอเฮ้ยฉันได้ปืนมันมาแล้ว
เฮ้ยจะไปแตะต้องปืนมัน
โอ้ใช้ผิดมือไม่ได้อะ
เตรียมพร้อมได้แล้วยิงรัว เจาะเกราะ
ไอ้สัตว์
ลูกแฝด กฎเทศบาลเมกาซิตี้ข้อ 213 ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นโดยเจตนาโทษจำคุก 2 ปี กฎเทศบาลข้อ 310 มีอาวุธสงครามในครอบครองโทษ 5 ปีกฎข้อ 457 ขัดขืนการจับกุมโทษ 20 ปี ขอบคุณเฮอร์ชี่ กฎข้อ 3613 ฆ่าคนตายโดยเจตนา คำพิพากษาก็คือ
คงจะเป็นจำคุกตลอดชีวิตยา
ตายต่างหากนะ ตายลูกเดียว